สาธุพรหมาจโลกาธิปติมโหทิสาอัญชลีอันทิวรังอยาจาตา สันติตาจาตาปรทัตยาติตาเทเทตุธรรมังอนุกัมปิมังปะทัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัสสมิงอาวาเสอิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องในวันเข้าพรรษาเพื่อฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมี แก่ท่านสาธุชนทั้งหลายผู้ขวนขวายใฝ่ใจในการบำเพ็ญกุศลความดี อันเป็นอันเป็นการสร้างพื้นฐานทางคุณธรรมและจริยธรรมสัมมาปฏิบัติพอสมควรแก่เวลาต่อไปณโอกาสวันนี้เป็นวัน อภิรักิจการอันอันสำคัญยิ่งวันหนึ่งของพุทธศาสนิกชน กล่าวคือเป็นวันเข้าพรรษาซึ่งเป็นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด เป็นวันที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์ ในพระพุทธศาสนาอธิษฐานการผลคือให้ถือเอาราตรีในเขตอาวาสนั้นๆเป็นที่อยู่ตลอดไตรมาสสามเดือนมิให้ไปค้างแรม คืนในที่อื่น นอกจากมีเหตุจำเป็นแต่ก็ทรงอนุญาตให้ไปค้างคืนที่อื่นได้ด้วยสัตตาหกรณียะ คือให้กลับมาภายในเจ็ดวันอย่างนี้เรียกว่าจำพรรษาการจำพรรษานี้มีมา แต่ครั้งพุทธกาลพระภิกษุสงฆ์สาวกก็ได้ถือปฏิบัติสืบๆกันมา มิได้เสื่อมทรามบกพร่องแต่อย่างหนึ่งอย่างใดเลยจนล่วงราตรีกาลนับได้ สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว พระพุทธบัญญัติก็ยังมั่นคงถาวรอยู่ได้ ควรเป็นที่ตั้งแห่งความ เลื่อมใสแท้คือทรงบัญญัติไว้อย่างใด ข้อนั้นก็ดำรงมั่นคงอยู่อย่างนั้นสิ้นระยะการยืดยาวจนพวกเราได้ประสบ พบเห็น และได้ประพฤติปฏิบัติตามอยู่จนบัดนี้ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาภาพจะขอนำประวัติความเป็นมาแห่งการเข้าพรรษาเล่าให้ฟังพอประดับความรู้ แต่ท่านผู้ถือผู้ถือผู้นับถือ พระพุทธศาสนาเมื่อเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดีต่อพระพุทธศาสนาสืบไป ในกาลสมัยล่วงมาแล้วสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระเวฬุวัน อันธการนิปาปสถานซึ่งเป็นสถานที่ให้ เหยื่อแก่กระแตในครั้งนั้น พระพุทธองค์ยังไม่ได้ทรงบัญญัติการจำพรรษาไว้แก่พระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายก็ได้พากันเที่ยวไปในถิ่นนั้นๆไปในถิ่นต่างๆทั้งในฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว พวกชาวบ้านก็พากันติเตียนด้วยประการต่างๆว่าสมณะสักกยะบุตรทั้งหลายนี้ ได้มา ได้พากันเหยียบย่ำต้นข้าวที่เขียววจีอยู่ในท้องทุ่งท้องทุ่งเหล่านั้น เบียดเบียนพืชพันธุ์ธัญญาหารชนิดต่างๆและทำสัตว์ตัวเล็กตัวเล็กๆอันเป็น มากให้ถึงซึ่งความตายส่วนพวกปริปริพาชกซึ่งเป็นพวกเดรัจฉี มีความเห็นเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก็ยังรู้จักพากันหยุดพัก การเที่ยวเตะไปในฤดูฝน แต่ผู้แต่แม้แต่พวกนกซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ยังรู้จักทำรังไว้เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยตามต้นไม้ตลอดฝน ส่วนสมณพราหมณ์สักยบุตรเหล่านั้นได้พากันเที่ยวไปตลอดฤดูกาล เพื่อภิกษุทั้งหลายได้ยินคำโพธนา โทษแห่งติเตียนของพวกชาวบ้านแล้วก็ได้พากันไปกราบทูลสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ทรงทราบ พระองค์จึงได้ทรงถือเรื่องนี้เป็นเหตุแต่แต่ตัดแล้วแก่ แก่ภิกษุทั้งหลายว่าเราตถาคตอนุญาตให้พระภิกษุทั้งหลายจำพรรษาลำดับนั้น ภิกษุทั้งหลายก็พากันคิดว่าจะต้องเข้าจำพรรษาเมื่อไรหนอแล้วก็พากันกราบทูลให้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบ พระองค์จึงตรัสว่าเราอนุญาตให้ภิกษุ พุทธพุทธสาวกเข้าจำพรรษาในฤดูฝน ภิกษุทั้งหลายก็มีความสงสัยสงสัยจึงคิดกันอีกว่า วันเข้าพรรษาเป็นวันไหนแน่จึงได้พากันไปกราบทูลสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ทรงทราบอีก พระพุทธองค์จึงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วันเข้าพรรษาสำหรับภิกษุในพระพุทธศาสนามีอยู่สองวันด้วยกัน คือวันเข้าพรรษาต้นและวันเข้าพรรษาหลัง พรรษาต้นได้แก่เดือนแปดแรมหนึ่งค่ำและพรรษาหลังได้แก่เดือนเก้าแรมหนึ่งค่ำเป็นวันเข้าพรรษามีอยู่สองวัน ฉะนี้แลภิกษุทั้งหลายส่วนการเข้าพรรษาของพระภิกษุ พระพุทธศาสนาในสมัยปัจจุบันนี้ ไม่มีใครจะมีพิธีอะไรมากนัก โดยมากก็มักจะอยู่ ประจำอาวาสที่ที่ได้เข้าไปอุปสมบทนั้นการเข้าพรรษานั้น ท่านต้นก็ทรงอนุญาตให้ ให้เตรียมเสนาสนะเก็บวาดเช็ดถูสถานที่ จะเข้าจำพรรษาให้เรียบร้อยก็ตั้งน้ำใช้ น้ำฉันไว้ให้พร้อมนี้เป็นการเตรียมขันขั้นต้นเมื่อถึงกำหนดตามการที่พระบรมพุทธานุญาต ก็ให้มีการประชุม โดยพร้อมเพรียงกันในอารามนั้นเมื่อมาประชุมพร้อมกันแล้วก็ได้เปล่งวาจาพร้อมกันทุกๆองค์ที่อยู่ในอาวาสเดียวกันว่า อิมัสมิงอาวาเสอิมังเตมาสังวัตสังอุเปมิซึ่งแปลว่า ข้าพเจ้าจะเข้าอยู่จำพรรษาตลอดสามเดือนไตรมาสในอาวาสนี้ การให้การให้อธิษฐานเช่นนี้เป็นมติของพระอัฏฐกถาจารย์ที่กำหนดขึ้นตามพระบรมพุทธานุญาต ทั้งนี้เพื่อจะเป็นการ ตั้งมั่นทั้งทางใจและทางวาจา การที่พระสงฆ์จะอยู่จำพรรษานี้ก็ก็ก็เป็นตาเป็นการดีสำหรับสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายอยู่ไม่ใช่น้อย ที่ที่จะมีโอกาสประกอบการบำเพ็ญกุศลซึ่งเป็นการนิยมของผู้ได้นับถือพระพุทธศาสนาแม้แต่ แต่โบราณกาล เมื่อถึงวันพระแรมแปด แปดค่ำสิบสี่ค่ำนับตามเดือนขาดหรือเดือนหรือเดือนสิบห้าค่ำนับแต่เดือนเต็ม ก็ก็พากันแต่งสำรับอาหารหวานข้าวไปถวายพระภิกษุสงฆ์ที่ได้อยู่จำพรรษาณที่วัดใกล้ๆบ้าน อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายต่างก็พากันรับอุโบสถศีลถือมั่นตลอดถึง หนึ่งวันหนึ่งคืนเพื่อเป็นการขัดเกลาและกัดตัดความกังวลทั้งหลาย ที่มีอยู่ในให้เบาบางลงจะได้เป็นอุปนิสัยทางธรรมในอนาคตด้วยประเพณีนี้ ได้ถือกันเป็นประจำอยู่แทบทุกแห่งทุกหนในประเทศไทยเราและได้ถือกันเป็นประเพณีจนถึงปัจจุบัน อีกส่วนหนึ่งกาสันสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจะพูดถึง การพระราชพิธีเข้าพรรษาให้ในประเทศไทยเราครั้งเมื่อสมัยกรุงสุโขทัยเป็น ราชธานีซึ่งมีอยู่ในหนังสือที่นางนพมาศผู้เป็นสนมเอก ของพระร่วงเจ้าขังกรุงสุโขทัยมีลำดับความว่าครั้งถึงเดือนแปดนักขัตฤกษ์บูชาใหญ่ การพระราชพิธีอาสาอาสามาศพระจินพุทธ บุตรพุทธทิโนรสจะ จำพรรษาเป็น มหา สันนิบาตทุกพระอารามฝ่ายพรหม ฝ่ายพราหมณาจารย์ ก็จะเข้า พรสมาทานศีลสมเด็จพระ พระพุทธเจ้าผู้เจ้าอยู่หัวซึ่งดำรัสนายนักการ ก็จัดแจงแต่ง เสนาสนะทุกพระอารามหลวงแล้วก็ทรงถวายบริขารสมณะเป็นต้นว่า เตียงต่างที่นอนเสื่อสาดลาปูเป็นสังฆทานและผ้าวัส วสติพัดสรากพัดกิลาพัดทั้งประทีปเทียนจำพรรษาบูชาพระบรมธาตุ พระพุทธปฏิมากรและปริยัติธรรมสิ้นไตรมาสถวายธูปเทียน การนำน้ำน้ำมันตามใส่ไส้ตะเกียงประทีปแด่พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาในอารามหลวงขังใน ขังในกรุงและนอกกรุง ทั่วถึงตามลำดับประการหนึ่งทรงพระราชอุทิศเครื่องสักการะสังเวยที่กลางแก่ แก่พระเทวรูปในเทวสถานหลวง ทุกสถานทั้งสักการะ หมู่พรหมจารย์ซึ่งเป็น อาเวทมนต์คาถาของโหราศาสตร์บูชาธูปเทียนดอกไม้ต่อพระศาสดานั้น นี้เป็นเนื้อความตอนหนึ่งในหนังสือนพมาศได้บรรยายถึงการเข้าพรรษาไว้ในสมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีแรกของโลกของประเทศไทยประเพณีการเข้าพรรษานี้เป็นประเพณีที่มีมาแล้วตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาล ได้เกิดปีขึ้นภายหลังจากพระพุทธศาสนาได้ปรากฏขึ้นในโลกไม่นานนักและเป็นประเพณี มีรากฐานมั่นคงเพราะได้เกิดจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นเจ้าของเจ้าของของพระพุทธศาสนาและผู้ เป็นเอกราชศาสดาของโลกได้ทรงบัญญัติไว้ในพระภิกษุสงฆ์พุทธสาวกได้และถือเป็นหลักปฏิบัติตามมาด้วยตลอดกาลนาน และพระพุทธศาสนานี้เป็นศาสนาคู่บ้านคู่เมืองของไทยเรามาตั้งแต่ยุคสมัยสร้างบ้านเมืองแปลงเมืองต่อตั้งอาอาณาจักรไทยใหม่ๆจนกระทั่งปัจจุบัน การที่อาตมาภาพลำดับความเทศนาว่าด้วยประวัติความเป็นมาแห่ง การเข้าพรรษาแก่สาธุชนพุทธบริษัทในวันนี้ก็เพื่อให้ทุกท่านได้ทราบข้อเท็จจริงแห่งการบัญญัติพระวินัย ว่าด้วยเครื่องการอยู่จำพรรษาของพระภิกษุสงฆ์ว่ามีความเป็นมาอย่างไร มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเช่นนั้นถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแล้วแก่ทุกท่านที่มาถือปฏิบัติฟังพระธรรมรักษาศีล เนื่องในเทศกาลเช่นนี้ จึงเป็นเหตุนิยมของชาวพุทธเป็นอย่างยิ่งที่จะจะเจริญสมณวิปัสสนา เบื้องต้นแห่งพระการปฏิบัตินั้นก็ต้องชำระศีลของตนให้บริสุทธิ์เสียก่อนแล้ว แล้วหาที่วิเวก เพื่อได้แล้วก็นั่ง ถ้าสมาธิตั้งกายตั้งกายให้ตรงและน้อม จิตลงพิจารณาในอัตภาพร่างกายของตนให้เห็นความให้เห็นตามความเป็นจริง คือให้เห็นว่านามรูปขันธ์ธาตุอายตนะเหล่านี้ตกอยู่ในอำนาจแห่งสังขารคือ การปรุงแต่งมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นธรรมดาของโลกแล้วค้นหาเหตุปัจจัย นามรูปธาตุขันธ์อายตนะเหล่านี้มีอะไรเป็นเหตุ เป็นปัจจัยให้เกิดขึ้นให้ตั้งอยู่และแตกดับขันธ์ไปจะเห็นอวิชชาความไม่รู้ตัณหาความดิ้นรนกระวนกระวาย กระสับกระส่าย อุปาทานความยึดมั่นถือมั่นสามประการนี้เป็นสิ่งปรุงแต่งให้เกิดมีขึ้นเตรียมเหมือนที่เลี้ยงผู้ดับบำรุงทารกให้เจริญขึ้น เมื่อติดตองเห็นได้เห็นความเป็นจริง อย่างนี้จิตก็สงบเป็นอัคค ตารมณ์ความสงบและจิตทำให้รู้แจ้งเห็นจริงๆในอริยสัจสี่ ด้วยญาณบรรลุความสงบสูง สุดสูงสุดคือพระนิพพานอันเป็น จุดมุ่งหมายแห่งการปฏิบัติธรรมในส่วนแห่งเทศนาเข้าพรรษานี้ จึงเป็นโอกาสให้สาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนำบุตรหลานผู้ศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเข้ามา บรรพชาอุปสมบท ในวัน ในพระพุทธศาสนาเพื่อศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยประพฤติปฏิบัติตามหลักศาสนาธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประเพณีอันดีงาม จึงบรรลุบรรพบุรุษอุปการีได้ประพฤติ สืบเนื่องมาแต่โบราณกาลและเป็นโอกาสให้สาธุชนผู้สนใจในธรรมปฏิบัติ เริ่ม เริ่มวิรัตคืองดจากอบายมุขทางแห่งความเสื่อมนานาประการเช่นการดื่มสุราและเมรัยเป็นต้น ปฏิบัติตนให้อยู่ในศีลธรรมและศาสนาเป็นอัต อัตตธรรมาปณิคือการตั้ง ตนไว้ชอบกล่าวคือละชั่วประพฤติชอบประกอบกรณียกิจที่เป็นกุศลขอให้รู้เริ่มปฏิบัติตั้งแต่เข้าพรรษาเป็นต้นไปจนครบ ประพฤติปฏิบัติให้ ตลอดไปให้หันกลับไปสู่ ไปสู่อบายมุข อีก นับเป็นอุดมสุขมงคล คือเหตุให้ ถึงความเจริญอย่างสูงสุดดุจพุทธภาษิตตั้งไว้ในมงคลสูตรว่าอัตตมาอัตตธรรมา ปณิธิ เอตมังคลมุตตมังการตั้งตนไว้ ไว้ชอบเป็นอุดมมงคลเหตุให้ถึงความเจริญอย่างสูงสุด เป็นที่น่าอนุโมทนาสาธุการของสาธุชนคนดีโดยทั่วไป ในอภิรักขิการที่กำหนดว่าเป็นวันเข้าพรรษาแห่งไตรมาสตลอดสามเดือนในฤดูกาลผลของพระภิกษุภายในพระพุทธศาสนานี้ พุทธาพุทธศาสนิกชนได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญทานรักษาศีลฟังธรรมพระเทศนาและเจริญภาวนาด้วยการนำไปสู่ ไปประพฤติปฏิบัติชอบ เพื่อให้ชีวิตพ้นจากทุกข์มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าในบุญกุศลสำเร็จประโยชน์ตามที่ต้องการ เพื่อปฏิบัติได้เช่นนี้วันเข้าพรรษาถือว่าเป็นวันมงคล คือวันเริ่มต้นงดเว้นจากการประพฤตินอกรีดนอกรอยอันเป็นทางแห่งความเสื่อม เริ่มต้นรักษาศีลเพื่อเจริญเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์ในโลกนี้สมกับเป็นวันที่ วันที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตไว้คือทรง คือดุจประสงค์แต่พระสงฆ์และสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย จะได้บำเพ็ญเพียรปฏิบัติธรรมให้สูงขึ้นไปจนประสบผล สำเร็จกล่าวคือความสุขสงบ ดังที่ได้พรรณนามาแล้วในการที่สุดแห่ง พระธรรมเทศนานี้ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญ กุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้วจงเป็นปัจจัยอภิบาลท่านทั้งหลายให้เป็นผู้ปราศจากโรคาพาธภัยพิบัติอันตรายและจงเจริญ ไปด้วยอายุวรรณะสุขะ ภระปฏิภาณธนสารสมบัติประสงค์จำนงหมายสิ่งใดที่ประกอบด้วยความชอบธรรม ขอสิ่งนั้นทั้งปวงจงสำเร็จความ ปรารถนาทุกประการเทอญแสดงพระธรรมเทศนามา ก็พอสมควรแก่กาลเวลาขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ